สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้3รัฐนะคะ วันนี้26นะคะ เดือน5 64ค่ะ3รัฐ10บนเลย2 3 7 8 2 3 7 8 9ค่ะ จัดไปเลยนะคะเพื่อนๆ2กับ3เม็ดเดียว2 3ค่ะ ฟัน2นะคะ2 3ฟัน2ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ2 3ฟัน2ก็จะเป็น2 7 2 8 2 9ค่ะเพื่อนเด่นๆนะคะ ก็จะมีกันที่26นะคะ กัน26นะคะ เม็ดเดียว23นะคะ เม็ดที่2ให้29นะคะเพื่อนๆอย่ากลับหัวหนีแล้วกันนะคะ29นะคะฟัน2ค่ะจัดไปเลยนะคะสายลากสายลูดนะคะ ฟัน2ไปเลย2ตัวถ้า0มาก็203นะคะ นะ203 273ค่ะเพื่อนๆขอให้แตกค่ะเพื่อนๆนะตามนี้เลยค่ะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางตัวเลขค่ะผิดถูกประการใดขออภัยค่ะ ตามสูตรนะคะตัวนี้ จัดไปเลยค่ะเม็ดเดียว23เม็ดที่2 29นะฟัน2นะคะ3ตัว273กับ203ค่ะ นะถ้า23ไม่มาคู่กันก็379นะคะ ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะจับเอาไปค่ะ3ตัว10บน2 3 8 9นะคะเด่นมากมายค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันค่ะเม็ดเดียว23เม็ดที่2 29จัดไปเลยค่ะ นะประหยัดงบจัดไปเลย2ชุด2 3 2 9ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะนะเด่นๆเราก็ให้แค่นี้นะคะฟัน2ค่ะจัดไปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย